สวัสดีค่ะอาจารย์บีพัณณ์ชิตานะคะ วันนี้กลับมาพบกันแล้วค่ะ วันนี้จะมารีวิวการสั่งซื้อของลูกค้าให้นะคะว่า หลังจากที่อาจารย์บีนะคะอัดคลิปนะคะของ Ka-bar รุ่น 1217 นะคะ ไปเมื่อ EP 41 นะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะคะของKa-bar 1217 ได้นะคะ อาจารย์บีพูดไว้ทุกอย่างเลยว่าไม่ว่าจะเป็นสเปคของมีดรูปแบบมีด ประวัติความเป็นไปเป็นมาไปติดตามกันได้นะคะ ใน EP 41 นะคะ แต่วันนี้อาจารย์บีจะมารีวิวว่าลูกค้าพอฟังคลิปนั้นปุ๊บเนี่ย วันเนี้ย มีลูกค้าก็ติดต่อสั่งซื้อกันเข้ามาหลายท่านเลยนะคะ อาจารย์บีก็สั่งนำเข้าเข้ามาให้อยู่นะคะ แล้วก็วันนี้ก็มาถึงแล้วมาทั้งหมด 5 ท่านนะคะ เดี๋ยวอาจารย์บีจะจัดส่งให้กับลูกค้าทั้ง 5 ท่านนะคะ ที่น่ารักที่เชื่อมั่นในอาจารย์บีนะคะ แล้วก็รอได้นะคะ วันนี้มีดก็มาถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ Ka-bar 1217 นะคะ วันนี้มาทั้งหมดนะคะ 5 เล่มนะคะ ก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเตรียมจะส่งให้กับลูกค้า อันนี้ก็โชว์ 1 เล่มมาก่อนแล้วกันนะคะ เพื่อให้ดูกันมาถึงนะคะ แบบนี้เลย ใหม่ๆกริบกริบเพราะใครที่จะสั่งมีดกับอาจารย์บีนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ อาจารย์บีไม่มีหน้าร้านขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่มีหน้าร้าน เป็นสินน้ำใจในการที่รักมีดชอบมีด ใครหาซื้อไม่ได้มาสั่งกับอาจารย์บีได้ สั่งนำเข้าให้นะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าต้องรอนิดนึง pre-order สินค้าของแท้ 100% นะคะนำเข้าจากบริษัทผู้ผลิตเลยนะคะ อันนี้ 1217 กล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ของแท้ นะคะกลิ่นใหม่ยังอยู่ ใครที่สั่งมีดอาจารย์บีจะได้กริบกริบแบบนี้นะคะ ได้ตรงสเปคตรงรุ่นนะคะ โอเค แต่วันนี้อยากจะมาเสริมนิดนึง หลายท่านนะคะ ก็ อันนี้ก็รีวิวจบไปแล้วนะสำหรับของลูกค้า ว่าเดี๋ยวจะจัดส่งให้ทั้ง 5 ท่านเพราะ ใครจะสั่งมีดกับอาจารย์บีไม่ต้องกลัวว่าจะโดนโกงหรืออะไรนะคะ คุณดูหน้าอาจารย์บีหน้าสวยๆแบบนี้ไม่โกงนะคะ โอเค แล้วก็คุณจะได้มีดแน่นอนนะคะ โอเค ต่อมาอันนี้ Ka-bar ของแท้ก็จะมีแบบนี้มาด้วยนะคะ หลายท่านเนี่ยจากที่ดูมาหลายคลิปนะคะ แล้วก็จากลูกค้าติดต่อ feedback กลับมา บางท่านเนี่ยที่อาจจะเข้ามาเล่นมีดใหม่ๆนะคะ หรืออาจจะต้องการข้อมูลเพิ่มเนี่ย วันนี้อาจารย์บีอยากจะมาบอกว่า ความแตกต่างระหว่าง Ka-bar 1211 1212 1213 1214 และ 1217 5 ตัวนี้มันต่างกันยังไง หลายคนสับสน ว่าเอ๊ะ รหัสมันใกล้เคียงกัน ความแตกต่างมันคืออะไรนะคะ พูดให้เข้าใจสั้นๆแบบนี้เลยนะคะว่า Ka-bar 1211 นะคะ ไปจนถึง 1214 และรวมไปถึงยังไม่ขออนุญาตแยก 1217 ออกไปก่อน Ka-bar 1211 ถึง 1214 มันคือสเปคเดียวกันหมดทุกสิ่งนะคะ ตัวมีดนะคะ ตัวมีด ขออนุญาตพูดตัวมีดก่อน แต่มันจะมีตัวมีดเนี่ยเหมือนกันเลยใช้เหล็กตัวเดียวกันนะคะ ตัวด้ามตัวเดียวกันนะคะ เหล็กนะคะ เหล็กตัวเดียวกัน ด้ามเดียวกัน แต่มันต่างกันที่อะไรรู้ไหมคะ Ka-bar 1211 นะคะ จะเป็นตัวเหล็กนี้แต่ไม่มีฟันหยัก เดี๋ยวอาจารย์บีขออนุญาตให้ดูรูปประกอบไปด้วยนะคะ 1211 จะเป็นแบบนี้ 1211 นะคะ จะเป็นใบ 7 นิ้วเหมือนกันนะคะ แต่ฟันจะไม่หยัก โอเคไหมคะ และซองเป็นซองหนัง จำแค่นี้นะคะ 1211 นะคะ ใบฟันเรียบ ใบเรียบนะคะ ซองหนัง สีดำ จำแค่นี้ เพราะทุกอย่างมันสีดำหมด ใบเรียบซองหนังคือ 1211 จบนะคะ ต่อมา 1212 1212 1212 จะเป็นฟันหยักซองหนัง เพราะฉะนั้น 1211 คือฟันเรียบซองหนัง 1212 คือฟันหยักซองหนัง มันต่างแค่ มันเหมือนกันที่ซอง แต่มันต่างกันที่ใบ แค่นั้นเองนะคะ จำง่ายๆ 11 กับ 12 เนี่ยคือซองหนัง แต่ต่างกันที่ฟันหยัก ต้องการฟันเรียบก็ 1211 ต้องการฟันหยักก็ 1212 แต่เป็นซองหนังนะคะ ทีนี้มาดู 1213 1213 จะเป็นฟันเรียบ แต่เป็นซองพลาสติกนะคะ ก็เป็นซองแบบนี้ เป็นซองพลาสติกแบบนี้ อันนี้คือ 1213 ฟันเรียบซองพลาสติกแบบนี้ พูดง่ายๆนะคะ ถ้าใครอยากไปดูคลิปก็ไปดูได้ใน EP 9 EP ต่างๆ ไปไล่ดูเลย อาจารย์บีจะพูดคุณสมบัติมีดไว้ทั้งหมด แต่วันนี้อยากจะมาพูดถึงความแตกต่างและให้ฟังแบบสั้นๆกระชับได้ใจความทุกท่านจะได้โอเคต่างแค่นี้เองใช่ไหมคะ อันนี้คือ 1213 ฟันเรียบนะคะ ฟันเรียบแบบนี้ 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 แล้วก็ซองเป็นพลาสติก ปลอกเป็นพลาสติก อันนี้คือ 1213 ต่อมา 1214 1214 ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ฟันหยัก ฟันหยักนะคะ ปลอกเป็นปลอกพลาสติกแบบนี้ ทีนี้นะคะ จะให้เพื่อนๆทุกท่านดูอะไร มันคือความผิดพลาดของ Ka-bar หรืออย่างไรก็มิทราบได้ ตรงนี้สลักเอาไว้ว่า 1211 นะคะ ซึ่งมันทำให้ คนที่เล่นมีดใหม่ๆนะคะ หรืออาจารย์บีเองในช่วงแรกก็เอ้ยงงเหมือนกันว่าเอ้ยทำไมมันถึงพิมพ์แบบนี้มานะคะทั้งที่มันคือ 1214 นะคะ แต่มันสลักมาในนี้ว่า 1211 นะคะ อาจารย์บีคาดเองนะคะ คาดเองว่า Ka-bar อาจจะสต็อก 1211เนี่ยเหลือ แล้วก็ไปทำฟันหยักมาหรือเปล่า แล้วก็มาใส่ปลอกแบบนี้เพื่อขายเป็นในนาม 1214 นะคะ แต่ถามว่าอาจารย์บีก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่าสเปคมันคือเหมือนกันเป๊ะ ต่างกันแค่ฟันหยัก ฟันเรียบ และก็ปลอก ซึ่งอาจารย์บีต้องการปลอกที่เป็นพลาสติก ทนทาน แล้วก็ใช้พกพาสะดวก และต้องการฟันหยักแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็อันนี้คือร่องรอยจากการใช้ของ Ka-Bar ทุกท่านต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะคะ ว่าเวลาใช้ฟันไม้ฟันอะไรมันอาจจะมีหลุดมีร่อนได้ แต่ถ้าอยากจะเล่นอะไรที่คงทนแบบฟันต้นไม้แล้วไม่หลุดไม่ร่อนหรือร่อนยากของ Ontario เวลาฟันต้นไม้จะไม่ค่อยร่อน มันจะร่อนกรณีที่คุณลับนะคะ เวลาคุณลับเนี่ยมันอาจจะร่อนนะคะ ร่อนคือร่อนไอ้จุดที่เราลับนั่นเอง ไม่ได้ร่อนทั้งใบ ร่อนที่เราลับนะคะ ก็จะทำโค้ดค่อนข้างแน่น แต่ Ka-Bar มีข้อบกพร่องจุดนี้ แต่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของมีดค่ะ เมื่อเราใช้งานหนัก มันก็ต้องย่อมมีชำรุดเป็นธรรมดา ถ้าเราเข้าใจสัจธรรมมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเคลียร์นะคะ 1211 คือฟันเรียบซองหนัง 1212 ฟันเรียบฟันหยักซองหนังสีดำ 1213 ฟันเรียบซองพลาสติก 1214 ฟันหยักซองพลาสติกนะคะ เคลียร์ ต่อมา 1217 เหมือนกันแทบทุกอย่างเลย ต่างกันอย่างเดียว คือด้ามเป็นหนัง ด้ามเป็นหนังสีน้ำตาล อันนี้คือ 1217 ฟันเรียบ ด้ามเป็นหนัง แต่ตัวใบเนี่ยค่ะ เหมือนกับ 1211 เลย เพราะใบแบบเดียวกันนะคะ แล้วก็ต่างกันที่ซองปลอก ปลอกจะเป็นหนังสีน้ำตาลนะคะ อันนี้คือ 1217 ฟันเรียบ ด้ามหนัง ซองหนังสีน้ำตาล โอเคนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะเทียบขนาดใบให้ดู อันนี้ 1217 นะ สีน้ำตาล อันนี้ 1214 วางในตำแหน่งที่เท่ากัน เห็นไหมคะว่าอันนี้วางเท่ากันแล้วนะ ตำแหน่งเนี่ย ความคมแหลมเนี่ยเท่ากันเลยนะคะ แต่เดี๋ยวให้ดูต่ำลงมานิดนึง ตรงนี้นิดนึง เห็นไหมคะว่าไอ้ตรงกันของ 1217 มันจะมีความสูงกว่า 1214 อยู่นิดนึง นะคะ ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรก็นิดนึงประมาณนี้โอเคนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วใบ7นิ้วเหมือนกันนะคะอยู่ที่ว่าจะใส่กันตื้นกันอะไรยังไงนะคะโดยภาพรวมแล้วก็พอๆกันเท่ากันนะคะ โอเคเพราะฉะนั้นทุกท่านเข้าใจแล้วนะคะอันนี้ที่เงาเพราะอาจารย์ลงน้ำมันการเล่นมีดต้องดูแลมีดด้วยนะคะไม่ใช่ให้มันสวยเองใหม่เองตลอดเวลาไม่ได้ค่ะ โอเคถ้าใครสนใจอยากสั่งมีดกับอาจารย์บีได้รับมีดแน่นอนเนี่ยโทรกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 092-905-5947 นะคะแล้วก็สำหรับใครที่ไม่สะดวกโทรนะคะก็คือไม่ต้องโทรแล้วก็ไม่ต้องสั่งนะคะเพราะว่าไม่ต้องเข้ามาคอมเมนต์ว่าเดี๋ยวนี้ยังต้องโทรอยู่หรอนู่นนี่นั่น คนที่พูดลักษณะเนี้ยบอกเลยว่าไม่ใช่คนที่เล่นมีดจริงเพราะคนที่เล่นมีดจริงเขาจะอยากได้ข้อมูลของจริงเขาจะอยากฟังข้อมูลแบบชัดเจนนะคะคนที่ไม่เล่นมีดจริงไม่ต้องมาคอมเมนต์แบบนี้ค่ะไม่น่ารัก แล้วก็ทำไมยังต้องโทรถามอาจารย์บีต้องการให้ข้อมูลนะคะและอาจารย์บีไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะคุณเห็นหน้าชัดเจนมีเบอร์โทรติดต่อชัดเจนอย่ามาพูดอะไรที่ไม่สร้างสรรค์เพราะขออนุญาตพูดเลยนะคะมีคนโทรมาพูดในเชิงอาจารย์บีไม่โปร่งใสขอโทษนะคะยังไม่ได้เงินจากคุณสักบาทเดียว และคุณก็ไม่ใช่ลูกค้าอาจารย์บีและอาจารย์บีเองไม่ได้เปิดหน้าร้านนะคะทำตรงนี้ด้วยความรักเลยด้วยความรักมีดอยากแบ่งปันข้อมูลให้คนชอบมีดการที่คุณมาพูดอย่างเงี้ยมันคือบั่นทอนแต่อาจารย์บีไม่สนใจเพราะว่าคุณไม่ได้มีประโยชน์แล้วก็ไม่ได้มีคุณค่าอะไรในการที่อาจารย์บีจะรับฟัง แต่ใครที่คอมเมนต์ในเชิงสร้างสรรค์แชร์ข้อมูลกันอาจารย์บียินดีใครที่ต้องการทราบข้อมูลอะไรโทรมาสอบถามได้เลยอาจารย์บียินดีตอบซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะโอเคนะคะยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยค่ะมีอะไรอาจารย์บีชอบให้โทรมาสอบถามหรือทักเข้ามาในไลน์บางทีข้อมูลมีดนะคะ อาจารย์ต้องการทราบสเปคที่คุณต้องการจริงๆและอย่างบางท่านเนี่ย ข้อมูลในการที่เขาเรียกว่าเลือกไม่ถูกเนี่ยอาจารย์บีก็ต้องให้ข้อมูลนะคะดังนั้นบางครั้งบางเคสถึงจะต้องขอโทรไปหรือให้คุณโทรมาเพื่อทำการพูดคุยเวลามานั่งพิมพ์เนี่ยกว่าจะเข้าใจกันบางทีอาจารย์ก็ติดธุระกว่าจะมาตอบมันเว้นเป็นชั่วโมงแต่คุยกันเนี่ยไม่กี่ประโยคมันเข้าใจมันคลิกมันโอเคเลยนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์บีชอบที่จะคุยมากกว่านะคะใครไม่สะดวกคุยก็ไม่เป็นไรนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่คนที่ไม่สะดวกคุยก็ไม่ได้ซื้อมีดจากอาจารย์บีด้วยไม่ได้ซื้อสินค้าอาจารย์บีดังนั้นไม่ได้ซีเรียสนะคะโอเคผ่านได้เลยนะคะแบบนี้อาจารย์บีเข้ามาจุดนี้อยากให้ข้อมูลสำหรับคนชอบมีดรักมีดและเล่นจริงๆนะคะโอเคค่ะแล้วก็ ในช่องนี้จริงๆแล้วนอกเหนือจากมีดเนี่ยก็จะมีอื่นๆอีกนะคะที่อาจารย์บีทำเพราะมันคือช่อง interest มันคือความสนใจของอาจารย์บีเอง อาจจะมีอย่างอื่นเข้ามานะคะ บอกต่อให้กับพวกเราว่าเอ๊ะอะไรมันใช้ดีจุดไหนที่มันสามารถช่วยเราได้อะไรยังไงอาจารย์บีก็จะโพสต์เอาไว้ในคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันเป็นกำลังใจให้กันนะคะมีทริคดีๆข้อมูลใหม่ๆอะไรอาจารย์จะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ